สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Namfon PlayGame เช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมารีวิวระบบฟาร์มประเทศ Club Door City เหมือนเดิมนะทุกคน ที่ทุกคนเห็นก็คือบ้านประมูลนะ ก็คือสวยมากๆเลยนะเพิ่งลงเลยนะทุกคน ก็สถานที่แรกนะคะ ที่เราจะไปดูกันก็คืองานขุดเหมืองนะทุกคนนี่นะคะ ก็คือระบบงานเยอะมากนะ แล้วก็เราจะลงอีกนะคะ ระบบงานก็คือมีเยอะมากๆเลยนะที่จะให้ทุกคนฟาร์มกัน นี่ก็คือเหมืองนะคะทุกคนนี่นะคะ นี่เราก็สามารถขุดได้เลยนะ โดยที่เราไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรเลย แล้วก็ขุดได้ปกติ แต่ว่าเวลาทุกคนขุดเสร็จนะคะ มันจะมี cooldown ประมาณ 5 วินะทุกคน ก็คือถ้าเราขุดต่อไปเรื่อยๆ ถือว่าเหมือนเราเปิด auto นะ auto farm แต่ว่ามันจะ cooldown 5 วินะคะนี่ในนี้นะ มันก็จะนี่ค่ะ cooldown เราก็ต้องรอก่อน แล้วก็ขุดมาอีกรอบนะ แล้วก็ถ้าทุกคนขุดเสร็จแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าได้เป็นเศษนะ แล้วก็เราจะเอาไป craft เลย หรือว่าเอาไปขายเลยก็ไม่ได้นะคะทุกคน เราต้องเอามาแปรรูปก่อนนะทุกคน ก็ตรงนี้นะ นี่ค่ะนี่ฝนเราจะเดินไปนะ นี่นะคะก็คือที่แปรรูปแร่ต่างๆนะนี่ ทุกคนก็สามารถกดแล้วก็ craft ปกติเลยก็คือ 2 ชิ้นต่อ 1 อันนะคะทุกคน นี่แล้วก็กดได้ทุกอย่างเลยที่เราฟาร์มมานะ นี่ก็คือที่ขุดเหมืองของเรานะคะทุกคน ไปสถานที่ต่อไปเลยนะคะสถานที่ต่อไปก็คือไม้นะคะทุกคนทำไม้นะทำไม้นี่นะคะ ก็เราสามารถเปิดระบบฟาร์ม auto ได้เลยนะทุกคน ก็มันมีให้แปรรูปเหมือนกันนะนี่ แล้วก็ถ้าเราจะมาขุดไม้นะ เราต้องมีเลื่อยก่อนนะทุกคน
นี่นะคะเลื่อยนะคะ เราต้องไปซื้อที่ร้านค้าก่อนนะทุกคน แล้วก็เราก็กด N นะคะทุกคน เพื่อฟาร์มปกตินะ สามารถกดระบบฟาร์ม auto ได้นะคะทุกคน นี่กดอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนกับเหมืองอะค่ะแร่นะ ที่ 2 อันต่อ 1 ชิ้นนะคะทุกคนนี่ เราก็กดฟาร์มไปเรื่อยๆได้เลยนี่เดี๋ยวฝนจะทำให้ดูนะ ก็ขุดไปเรื่อยๆนะ แล้วก็นี่เปิดระบบฟาร์ม auto ได้ปิดได้นะ แล้วก็วิ่งไปสมมติเราเต็มแล้วนะทุกคน มันก็จะมีต้นไม้หมุนๆตรงนั้น นี่ หมุนตรงนี้นะคะ แล้วก็กด N กดฟาร์ม auto ได้เหมือนกันทุกคน กดแบบเปิดค้างไว้ได้เลยอะ่ะ ก็คือสะดวกสบายมากๆเลย ไม่ต้องแบบไปเก็บทีนึงแปรรูปทีนึงนะคะ ทุกคน มันเสียเวลาเนาะ นี่ค่ะ ก็คือได้แบบนี้นะ ที่ต่อไปนะคะ ก็คือเกี่ยวข้าวนะทุกคน ก็กด N เปิดระบบฟาร์ม auto ได้เหมือนกันเลย นี่ อย่างนี้เลยนะคะ นี่ เปิดฟาร์ม auto ได้ ก็คือเก็บชิวๆอ่ะ นี่ไงก็ปิดนะฮะ มาเสร็จก็ปิดนะทุกคน นี่ ก็ไม่มีอะไรมากก็คือเก็บปกติเลย แล้วก็นี่อีกที่หนึ่งนะอยู่ใกล้ๆจุด AFK เลยนี่ก็คือเก็บผักนะทุกคน ก็เปิดระบบฟาร์ม auto ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือผักราคาดีมากนะทุกคน 1 ชิ้นก็200 บาทนะที่ฝนมาทำนะ ก็คือราคาดีมากเลยนะนี่เปิดได้เนาะอยู่ที่จุด AFK เลยอยู่ข้างๆเลย ก็เหม่อได้ปกตินะทุกคนนี่ แล้วก็นี่นะทุกคนเราสามารถเปิด phone หรือทับ phone นะ ดูราคาตลาดในมือถือได้นะทุกคนนี่ เห็นไหมเห็นไหมก็ราคาจะประมาณนี้นะทุกคน ก็ราคามันก็จะดีไปเรื่อยๆนะทุกคนไม่ได้อยู่แค่คงตัวนะ ก็คือเงินจะไม่เฟ้อนะทุกคน ที่ต่อไปนะทุกคนก็คือขุดสมบัตินะ ขุดสมบัติก็น่าจะเป็นแร่นะทุกคนแร่แดงแร่ฟ้าเนาะนี่ก็ขุดไปเลยนะนี่ แล้วก็น่าจะมีแปรรูปเหมือนกันเนาะก็คล้ายๆเหมืองทุกคนคล้ายๆเหมืองเลย นี่นะคะทุกคนดูนะเราจะได้แร่อะไร ก็น่าจะได้แร่ดีอยู่นะ <laughs> นี่เราก็ได้แร่แดงเนาะแล้วเราก็ทำเหมือนกับเหมืองเลยนะทุกคน นี่ก็คือข้าวหมูนะทุกคนก็กดเก็บได้ปกติเหมือนกัน ก็คือระบบดีเวอร์นะทุกคน นี่ก็มีข้าวหมูด้วย นี่ก็คือเก็บส้มนะ ก็จะไม่เหมือนที่อื่นนะทุกคน ก็กดเอ็นแล้วก็ทุกคนเห็นไหมที่เป็นกลมๆน่ะเรากดให้ดูอยู่ ก็คือกดรัวๆจนมันเต็มให้ทุกคนอย่างนี้เลย กดไปเลยทุกคน นี่ก็เหมือนมินิเกมอันหนึ่งทุกคน โดยที่แบบไม่ต้องเก็บเฉยๆแบบน่าเบื่อ แล้วนี่นะทุกคนก็เป็นอุโมงค์ลับนะทุกคนก็กดเอ็นนะ ไปนี่ ก็คือขุดเหมือนกันเนาะเป็นที่ขุดเหมืองแบบใหม่นะทุกคน ก็คือเราจะฟาร์มกันข้างในเนาะแล้วก็แปรรูปก็มีอยู่ข้างในเลยนะทุกคน มาเป็นขุดเหมืองแบบใหม่นะคะ ที่เราได้เอามาลงนะ ถ้าทุกคนแบบเบื่อที่นู่นตรงนู้นนะคะ ที่เดิมเนาะเราก็มาขุดตรงนี้ได้เนาะก็มี cooldown เหมือนกัน เหมือนกันทุกอย่างเลยทุกคนนี่ ก็คือสถานที่ใหม่เนาะก็คือในถ้ำเนาะขุดแร่เนาะอันต่อไปนะคะ ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยดีเนาะก็คือเก็บหอยนะทุกคน สามารถเปิดระบบฟาร์ม auto ได้นะทุกคน เก็บได้มากสุด 150 นะทุกคนก็คือ เปิดทิ้งไว้ได้เลยนะทุกคนก็โดยแบบไม่ต้องทำอะไรเลย เก็บหอยยาวๆเลย ตลาดก็อยู่ข้างๆ ต่อไปก็คือแอปเปิลนะ ก็เหมือนส้มเลยนะทุกคนก็กดรัวเหมือนกันเนาะเหมือนกันเลยนะคะ นี่ก็คือตกปลานะทุกคนก็อยู่ใกล้ๆตลาดแล้วก็เก็บหอยนะ แล้วก็มีบ้านที่เราจะประมูลด้วยนะ ก็คืออยู่ใกล้ๆสะดวกมากก็คือให้เรามากด N ตรงนี้นะคะ เพื่อเปิดจุดสถานที่เนาะนี่ก็ตรงนี้นะ มันจะเป็นสีแดงอยู่เห็นไหมนี่ แล้วเราก็เดินมาตรงนี้นะ ก็คือเบิกเรือเราต้องเสีย 500 บาทต่อ1รอบนะคะ เวลาเรามาเช่าเรือนะ ก็กด N กดสตาร์ทเรือได้ปกติเนาะ แล้วก็ไปตามจุดสีแดงที่เราให้ดูตั้งแต่ตอนแรกนะ นี่เดี๋ยวเราขับไปดูกันเลยค่ะทุกคน นี่ก็คือสถานที่ตกปลานะทุกคนก็นี่ก็คือเป็นเกาะนะทุกคนก็คล้ายๆ FiveM มากเลยนะ กด N ก็ลงเรือปกติเหมือนรถเลยนะ นี่ แล้วก็นี่ถ้าทุกคนไม่มีเหยื่อนะทุกคนเราสามารถซื้อตรงนี้เลยได้เลยนะ ไม่มีที่ซื้อเหยื่ออยู่นะนี่ เราจะพาไปดูนะว่าเราซื้อเหยื่อกันไง เหมือนที่ Namfon ทำนะ ก็คือ Namfon ซื้อเหยื่อมาทีละ5อัน เท่ากับ25 ชิ้นหรือ 250 บาทนะทุกคน ก็ถ้าเราอยากยัดในตัวเยอะๆ โดยที่เราไม่ต้องซื้อหลายรอบนะ ก็ทำการทิ้งลงพื้นนะอย่างนี้ 25 อัน ทิ้งอย่างนี้ไปเลย 25 อัน แล้วก็ไปซื้อใหม่นะ ทุกคนอย่าไว้ใกล้จุด กด N ตรงนี้นะ ไม่งั้นมันจะบั๊กแล้วก็เก็บไม่ได้นะทุกคน นี่ก็ซื้อสักอีก 5 อัน นะคะนี่เอง แล้วก็เวลาเก็บนะทุกคนให้เราทำการนั่งลงนะคะ กด N นะ ถ้าเรายืนแล้วกด N อ่ะ มันจะไม่ขึ้นอะไรนะคะ ให้เราทำการนั่งแล้วกด N มันจะขึ้นแบบนี้นะ แล้วก็มาตกปลากันเลยนี่ ทุกคนกด N นะคะ แล้วก็เหมือนมินิเกมเวลาเราจกสายไฟเลยนี่ อย่างนี้เลย กดให้ถึง3ครั้ง แล้วก็ อย่างนี้นะ แล้วก็เราจะได้ปลามานะ ก็อย่างที่เราบอกคลิปที่แล้วนะว่าถ้าตกปลาฉลามได้ เราจะเอาไปแลก point ได้นะทุกคน 1ตัวต่อ2 point นะ นี่ อย่างนี้เลย ก็คือเป็นตกปลาที่ไม่น่าเบื่อมากทุกคน ก็คือฝนชอบมากๆเลยนี่ ก็คือมันไม่น่าเบื่อเนาะ งานต่อไปก็คือผสมปูนนะทุกคน ก็ ให้เราทำการเดินไปที่จุดแบกปูนก่อนนะคะทุกคน ก็นี่ แบกปูนนะ ก็รอไปนะ แป๊บเดียวก็คือไม่นานนะคะทุกคน ก็ ไปที่นะคะ จุดสีแดงเนาะ มันก็จะนำทางเราไปเนาะว่าเราต้องไปตรงไหนบ้างเนาะ ไปที่ผสมปูนนะคะ แล้วก็กด N เหมือนเดิม ก็รอไปนะ ก็ถือว่าไม่นานมากทุกคน ก็ถือว่าเร็วอยู่ แล้วก็ไปจุดสีแดงต่อไปนะคะ ก็คือตรงนู้น ก็เดินตามไปเลย วิ่งไปก็ได้ นี่นะคะทุกคน กดนะคะ แล้วก็นี่ ก็มันไม่นานจริงๆทุกคน ก็คือแป๊บเดียวเนาะ ต่อรอบนึงเนาะ ก็คืองานผสมปูนนะทุกคน ก็ เราต้องทำประมาณ 10 รอบนะคะ ถึงจะได้ 2,000 บาทต่อรอบเนาะ ก็คือทำ10 ครั้ง เราจะได้ 2,000 บาทนะ งานต่อไปนะ ก็คือเก็บมะพร้าวนะทุกคน นี่ก็คือกด N ปกตินะ เก็บมะพร้าวนะคะ เก็บเสร็จนะ เราจะต้องทำการนี่เปิดระบบฟาร์ม auto ก็ได้ มันก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะ เก็บไปเรื่อยๆ ก็คือเราจะเปิดระบบฟาร์ม auto ไม่ได้นะทุกคน ก็คือ เก็บ1ลูก 1ต้น proceed 1ครั้ง 1ต้นต่อ1ครั้งนะทุกคนนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ก็คือเก็บแมงกะพรุนทุกคนก็ต้องลงไปในน้ำนะ แล้วก็กด N อย่างนี้นะ กด N ก็เก็บปกติเหมือนทุกงานเลยทุกคน แล้วก็มี process ให้ด้วย นี่ ก็ถ้าทุกคนอยากมาลองเก็บก็มาได้นะทุกคนนี่ ก็ราคามันก็จะต่างกันไปเนาะแต่ละงานเนาะ ก็เก็บเหมือนมะพร้าวเลยนะคะทุกคน ก็คือ1รอบต่อ1ครั้งนะ 1อัน process ต่อ1ครั้ง ก็คือก็จะลำบากนิดนึง แต่ก็ถ้าใครชอบก็มาฟาร์มได้นะ งานต่อไปคือขนถังสีนะทุกคนก็กดทำงานกด N ตรงนี้นะ แล้วเราก็ต้องมาเอารถตรงนี้นะทุกคน แล้วก็กด N สตาร์ทปกตินะ เพื่อขับมาให้ตรงจุดสีแดงเนาะที่เขาบอกนะ ก็คือขับยาวมากๆเลยทุกคนนี่ นี่นะ ก็เราขึ้นไม่ได้ <laughs> รถมันช้ามากเลยนี่ เราก็ขึ้นอย่างนี้นะ แล้วก็เราไปตามจุดมันนะ ก็คือมันให้เราอยู่จุดตรงนี้ คือก็เล็งให้ตรงนะ สิ่งนี้ แล้วก็รอนะคะ แล้วก็ไปนึงแล้วก็ได้แล้ว นี่ เราก็จะได้อย่างนี้ เราก็ไปตามจุดมันอีกที่มันบอกนะ ก็คือตรงนู้นเลยนะ แล้วก็ขับยาวๆไปเลยนะ ก็ถือว่าไกลอยู่นะ รถขับยากมากทุกคน นี่ ก็ขับไปนะ นี่ แล้วก็เสร็จนะคะ ก็ได้ EXP เนาะ แล้วก็ถังสีหนึ่งอันนะคะทุกคน
งานต่อไปนะคะก็คืองานผลิตรถยนต์นะทุกคนก็ให้เรามากดทำงานตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้เราเดินไปตามจุดเลยนะ จุดที่มันบอกนะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ ก็ได้วงล้อมมาเนาะ แล้วก็เดินไปตามจุดที่มันบอกนะคะ จนครบ4ช่องนะคะทุกคน นี่มันก็จะได้อย่างนี้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วก็ไปอีกช่องนึงนะ งานต่อไปนะคะ งานเก็บไข่นะ ก็คือเราต้องซื้อแม่พันธุ์มันก่อน ก็คือตรงฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็มาเก็บไก่ตรงนี้ พอเราได้ไข่ไก่แล้วเราก็มาขายอีกฝั่งหนึ่งนี่ ก็มาขายตรงนี้นะคะ งานต่อไปนะคะ ก็เหมือนเก็บไข่ทองคำเนาะ ก็ไข่นำโชคนะทุกคน ก็คือ2ชั่วโมงเก็บได้1ครั้งเนาะ ก็คือเป็นของที่ยากต้องชิงดวงจริงๆอะ ถึงจะได้นะคะ แล้วก็งานต่อไปนะคะ เก็บขยะก็ให้เราพิมพ์ตามนี้เลยนะนี่ ที่เขาบอกนะก็พิมพ์ตามเขาไปเลย พอพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาตรงนี้นะ แล้วก็ทับเก็บขยะนะทุกคนนี่ ทับอย่างนี้นะ แล้วก็เก็บขยะ แล้วก็เขาจะให้เราใส่สกินชุดแบบนี้เลย ก็คือเก็บขยะจริงๆ แล้วก็ไปตามจุดสีแดงนะ จุดสีแดงอยู่ตรงนั้น แล้วก็ไปตรงนี้นะคะ นี่ มันก็จะได้อย่างนี้ เราจะได้เก็บขยะ แล้วก็เดินไปตามอีกจุดหนึ่ง อย่างนี้นะคะทุกคน ก็คือเป็นการเก็บขยะนะทุกคนนี่ 1 บาทบาทแต่เพื่อเก็บขยะนี่เราก็จะได้เงิน 20 บาทต่อ1ครั้งนะคะทุกคน คือการเก็บขยะนะ งานต่อไปนะคะก็คือเก็บปลาดาวนะ ก็คือนี่ทุกคนกด N เก็บปกติได้เลย ก็เหมือนกับหอยเลยนะทุกคนนี่ ต่อไปนะเราจะพาไปดูงานดำกันทุกคนนี่ ก็คือเราสามารถดูในนี้ได้เลย งานแรกนะคะก็คือจกสายไฟนะนี่ อยู่ตรงนี้ กด N เก็บไว้ปกติตำรวจต้องมี2คนนะคะ ถึงจะเก็บได้ แล้วก็งานต่อไปนะ แคปซูลนะทุกคน นี่นะคะก็คืองานจดแคปซูลนะ ก็จะอยู่ใกล้กับผลิตรถยนต์นะ นี่ตรงนี้เลยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะนี่คือจุดแรกเนาะ จุดแรกของเป็นเงินแดงนะ ถ้าทุกคนอยากแลกเป็นเงินเขียวมันจะมี NPC เดินอยู่นะคะ แล้วก็จกปูนนะคะทุกคน ก็ขึ้นมาตรงนี้ได้เลย แล้วก็จกนะ เราจกได้ถ้าตำรวจไม่มีนะ แต่ถ้าตำรวจมีตำรวจก็จะไล่นะคะทุกคน แล้วก็เวลาจกปูนนะมันจะเป็นมินิเกมอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่กดอย่างนี้เลยมาตกปลาเลยนะคะ ต่อไปนะคะคือโคเคนเนาะ โคเคนก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จุดแพ็กกัญชาเนาะ ต้องมีกัญชาในตัวนี่ก็กัญชาจุดกัญชานะคะ ก็มาเก็บแล้วก็ไปทำได้นะ และสุดท้ายนะคะก็คือซากรถเนาะ ก็คือต้องมีตำรวจเหมือนกันเนาะ มันก็เป็นถือว่าเป็นงานผิดกฎหมาย แล้วก็นี่คือที่เราจะนำเสนอนะคะ ก็คือ ตลาดใหม่ของเซิร์ฟเวอร์นะคะ ก็คือได้สร้างใหม่กลางน้ำเลยนะ นี่ก็ขับรถไปเลย เราขี้เกียจเดินเนาะ นี่ค่ะก็คือกว้างมากๆเลยนะ ก็มีของขายเยอะเลยนะคะทุกคน ก็เหมือนตลาดเลย นี่ค่ะ นี่ ก็เข้ามาเล่นกันได้นะคะทุกคน เซิร์ฟดีระบบดี เดี๋ยวก็จะมีงานแล้วก็แฟชั่นเพิ่มมาอีกนะคะ ก็นี่ข้างบนนะ ข้างบนของทางตลาดเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีที่อาบน้ำนะคะ ที่อาบน้ำต่างๆเนาะ ก็อยู่ใกล้เหมืองเลยนะคะ ทุกคนก็มาอาบตรงนี้ได้ ไม่จำเป็นต้องไปตรงนู้นนะคะ นี่ ก็วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ